ไอ้เกรดที่เราพูดกันเมื่อกี้นี่แหละมันเป็นประเด็นเว้ยมันเป็นประเด็น
นี่แหละ ผมกำลังกังวลว่า
นึกออกป่ะ
คือเข้าใจว่าออกราคาถูกมาเพื่อป้องกันการใส่เสื้อปลอมแต่ในเมื่อของถูกที่เป็นของแท้เนี่ยมันดันไม่เหมือนกับนักบอลหรือมันห่างกันเยอะอะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องหมาด้วยไอ้เหี้ยไหว้หมาแล้วกูพัฒนาการของหมอนวันนี้ขยับได้ด้วยไอ้เหี้ยแล้วดูหน้าดิไอ้เหี้ย
หน้าโคตรเต็มใจ
ถ้ามูมูพูดได้มูมูจะบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรของพวกมึงไอ้สัตว์เอ้ยจะกำบอกพองหยังเรียบร้อย
เรียบร้อยไป
วายเหี้ยโดนแบนอีกแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
แม็กซ์นั่งดูตู่นั่งด่ากลับมาพบกับท่านผู้ชมแบบเช่นเคยนะครับพัมพัมพามทุก
ครับ
EP 3 EP แล้วนะครับทุกคนไม่ได้ฟังคอนเทนต์ต้นตีนหาเหวเลยด่าเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ดังชิบหายกูจะไม่ดูเพราะเอฟเฟกต์นี่แหละ
ครับ เอ้ยเอาหน้า อรรถรสอรรถรส
เอามึงลองคิดดูถ้ามันไม่มีแล้วเราพูดแห้งๆอ่ะ
ลองเปิดรายการเวอร์ชันเสียงจิ้งหรีดนะพบกับแม็กนั่งดูตู่นั่งด่า เนี่ยใส่เอฟเฟกต์เสียงจิ้งหรีดดูไม่ได้มันต้องเป็นเสียงเอฟเฟกต์ไง
จืดเลย จืดเลยวันนี้เนี่ยเรื่องราวของเราเนี่ยก็อยู่ใน Talk of the Town ของวงการลูกหนังไทยนะครับเพราะว่าล่าสุดเลยเมื่อ week ที่ผ่านมาเนี่ยวอลลิกซ์ได้เปิดตัวชุดแข่งใหม่สำหรับ
เป็นไง
Kings Cup คำถามแรกเลยเปิดอีกแล้ววะ 2016 1 ชุดนะครับ
สีดำสีดำ
แล้วก็มา 2017 2018 2019 แล้วก็มีชุดเวอร์ชั่นแบบ114
ครับ
ปีสมาคมอะไรเงี้ย
ชุดสมาคมฟุตบอลน่ะ
ถูกตั้งคำถามเยอะมากแต่อันนี้ผมไม่พูดเรื่องของความสวยงามเพราะว่ามันเป็นรสนิยมของแต่ละคน
<chuckles> อันนี้ต้องบอกก่อนเรื่องความสวยเนี่ยเราจะไม่มาเป็นประเด็นในคลิปนี้เพราะว่า
ถูก
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ที่ผ่านมาเนี่ยในบรรดาชุดของ วอลลิกซ์ เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์2ทางทางหนึ่งชอบ
เออ
อีกทางหนึ่งไม่ชอบแต่ชุดล่าสุดเนี่ยเขามีชื่อไหมเขามีชื่อรุ่นไหมคือปกติก็จะแบบรุ่นแบบปราบใจจักรรุ่นอะไรนะพิฆาตไพลีรุ่นโน่นรุ่นนี่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่า
ครับ เป็นไงคอมเมนต์ แป๊บนึงนะ นาลีขยมตอ
ไม่ใช่หนุมานถวายแหวน
มันมีคอนเซปต์ว่า unite หลอมรวมไทยใจเป็นหนึ่ง
แปลว่าอะไร อ๋อมันอาจจะมาจากสายน้ำ
Unity Unity
สายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็รวมกันมา
คือสายน้ำเนี่ย ปิงวังยมน่านเนี่ยมันรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ปะวะพูดไปเรื่อย
ก็คอนเซ็ปต์ วันนี้ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยทีนี้เนี่ย
ก็
พอออกมาเนี่ยโอ้โห
เป็นไง
ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มที่ลงข่าวนี้หรือว่าเอาภาพมาให้ดูเนี่ย
ครับ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากว่าหนึ่งเลยนะอันนี้ผมเอามาจากคอมเมนต์หนึ่งเลยคือเหมือนเสื้อแบต สองก็คือ
ทำไมอ่ะก็แบบ
แบบเก่าสวยกว่า
ลายด้วยลายเหรอ
อาจจะเป็นด้วยลวดลายที่มันอยู่ในชายเสื้อเนาะที่มันเป็นลายน้ำอ่ะอยู่ในชายเสื้อชุดเก่าเนี่ยเป็นลายหนังช้างถ้าใครจำไม่ผิดก็คือในที่ใช้ตอน
ครับ ใช่
AFF นั่นแหละก็อีกหนึ่งแล้วก็คือโลโก้เขามาใช้เป็นแบบมินิมอลก็คือสีเดียวโลโก้สีจริงๆของไทยก็คือแดงขาวน้ำเงินนะครับอันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามนี้ไปเราก็คงอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราคงไม่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าความสวยหรือไม่สวยอันนี้มันแล้วแต่คนชอบ
ถูกต้อง เรื่องดีไซน์เราไม่คุยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วแต่รสนิยมครับแต่เรื่องที่เราอยากจะมาคุยก็คือว่าราคาความถี่ในการออกเนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือยัง
ถูก
เพราะว่าบางรุ่นบางดีไซน์เนี่ยใช้อยู่แมตช์เดียวหรือใช้อยู่2เกมอะไรเงี้ยก็ออกใหม่อีกแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของราคาที่หลายคนก็บ่นกันว่าโอเคมันมีราคาเกรดต่ำเกรดกลางเกรดสูงเนี่ยแต่คุณภาพกับราคาเนี่ยมันห่างกันเกินไปหรือเปล่า
ขอเหตุผลในการออกเสื้อเยอะหน่อยดิ
อ้าวก็ ทำยอดไง
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วชุดเก่าไม่กล้าขายเลยเหรอคือมันกลายเป็นอย่างนี้เว้ยไอชุดเก่าแม่งเสือกเดี๋ยวมีเซลล์ลด
อ้าวก็ขาย คืองี้
50% อะไรเงี้ย
ผมว่ามันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะเพียงแต่ว่าคนที่ซื้อไม่ชินเนี่ยก็จะแบบว่าโอ้โฮออกอีกแล้วปีละตัวบางปี2ตัวออกบ่อยจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการตลาดของเขาเออ
ไอเกรดที่เราพูดกันเมื่อกี้นี่แหละมันเป็นประเด็นเว้ยมันเป็นประเด็นคือผมเข้าใจทาง
อืม อานี่แหละ
วอลลิกซ์ นะ วอลลิกซ์ บอกว่าไม่อยากให้คนไปซื้อเสื้อปลอมก็เลยออกมา 3 เกรด
ก็เลยออกดีไซน์ที่ถูกที่สุดเนี่ยเท่าไรนะ399ไหม
390 399นะก็มีเกรด
เออ
1,000 แล้วก็มีเกรด player กูถามหน่อยแม็กมึงเป็นแฟนบอลน่ะแล้วถ้าสมมติจะซื้อเสื้อทีมชาติไทยอ่ะมึงอยากใส่เหมือนนักบอลหรือมึงอยากใส่เหมือนเสื้อแบบเสื้อเชียร์ธรรมดา
อืม อืม ไอ้300กว่าเนี่ยกับไอ้1,100หรือไอ้1,500 2,000ที่เป็น Player เนี่ยคุณภาพหรือความสมจริงมันต่างกันแบบ
มีภาพไปดูไหม
ลิบลับอะ
มีภาพไปดูป่ะ
เออเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดู
เดี๋ยวให้ produce insert เลยกูส่งไปให้เองไงล่ะโอ้โห
เออ โอ้โฮ
กูถามมึงหน่อยอ่ะ
คือมันต่างกันเกินไปเออ
คนที่มึงดูอ่ะกูถามในเชิงของผู้บริโภคด้วยอ่ะไม่เกี่ยวกับสื่อไม่ได้ทำสื่อนะถามในเชิงผู้บริโภคเป็นมึงมึงจะซื้อเหรอไอ้เหี้ย390แบบลายแบบนั้นอ่ะ
เออ เออ เอางี้ตัดเรื่องของปลอมไปก่อนนะเพราะว่าเราไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับปลอมกูไม่สนับสนุนอยู่แล้วกูไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
ตัดเรื่องของปลอมไปเลยนะ เนี่ยคือ Official Product นะไอ้เกรดราคาถูกกับเกรดราคากลางเนี่ยแค่นี้มันก็ต่างกันลิบลับแล้วแล้วถ้าเอาไอ้เกรดถูกไปเทียบกับ Player เนี่ยมันคนละเรื่องคนละราวอะ
ผ้ามันไม่ได้แย่นะไอ้390อ่ะแต่มันแย่ตรงดีไซน์เว้ยมันคือมึงทำไมไม่ทำให้เหมือนล่ะถ้าเป็นกูกูทำให้เหมือนแล้วกูขาย390ปกเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ผ้าไม่เหมือนกันเฮ้ยไม่แปลกถูกป่ะ
จริง มันไม่แปลกคุณภาพผ้าบางทีแบบ Player ต้องเจาะรูไงระบายอากาศอะไรเงี้ยอันนั้นเข้าใจได้เออ
อันนี้ไม่แปลก ไม่ต้องรัดรูปหรอกไอ้เหี้ยกูพุงใหญ่ไตห่าพุงใหญ่อะไรไอ้เหี้ยยังไม่รัดรูปทำเหี้ยอะไรเราคือทุกๆคนที่อยากจะเชียร์ทีมชาติไทยอ่ะเขาอยากจะใส่เสื้อเหมือนนักฟุตบอลถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณจะบอกว่าก็เนี่ยคุณเป็น
เออเออเออ ครับ โอ้โฮนี่เรื่องจริง
official แล้วคุณซื้อแบบคล้ายๆก็ได้มันก็ได้เว้ยแต่ว่ามันไม่เหมือนไงทุกคนอ่ะ
เออ ครับ
base ของแฟนบอลเลยอยากใส่เสื้อเหมือนนักฟุตบอลมันมีน้อยที่จะแบบว่าใส่เสื้อแบบแตกต่างใส่เสื้อปีเก่าใส่โน่นใส่นี่ลองคิดในทางกลับกันว่าโอเคคุณไม่มีตังค์อ่ะคุณเอาเกรดแค่นี้ไปอ่ะเท่ากับว่าคุณกดให้คนในกลุ่มที่จะมีตังค์ซื้อแค่390อ่ะหันไปซื้อของตลาดนัดที่มันเหมือนกับตัวเกรด
ถูกต้อง อืม
player นะเว้ย
นี่ไงผมกำลังกังวลว่า
นึกออกป่ะ
คือเข้าใจว่าออกราคาถูกมาเพื่อป้องกันการใส่เสื้อปลอมแต่ในเมื่อของถูกที่เป็นของแท้เนี่ยมันดันไม่เหมือนกับนักบอลหรือมันห่างกันเยอะอะคนมันก็เลยคิดว่าเพิ่มตังค์อีก100หรือ150เนี่ย
ได้เสื้อเด้งเกงเนี่ยเฮีย
ได้ของที่ ได้ของปลอมนะแต่เหมือนอะ
ได้เสื้อเด้งเกงด้วย
มันอาจจะมีคนคิดแบบนี้ก็ได้ไงเออ
มันมีผมไม่ได้ชี้นำเดี๋ยวจะบอกโอ๊ยเนี่ยชี้นำแต่ผมมีแบรนด์เสื้อนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางคืออะไรอะ
Futsal Addict Custom Culture นะครับไปกด
อืม ครับ
ไลค์เพจได้นะ
ขายของ ขายของเสียแล้วเฮ้ยเออ
คือในฐานะที่คนทำเสื้อเหมือนกันเนี่ยอันดับแรกเลยคุณต้องใส่เหมือนนักฟุตบอลก่อนไม่งั้นมันจะเกิด
อืม
match worn ขึ้นมาได้ยังไงสิ่งสำคัญเลยก็คือเกรดต่ำแต่ทุกอย่างเหมือน detail เหมือนเนื้อผ้าไม่เหมือนไม่เป็นไรคุณขาย390ขาย 490ก็ได้แต่
อืม
ต้องเหมือนคอเหมือนกระดุมเหมือนจุด
อืม
layout เหมือนโลโก้เหมือนคุณไม่ต้องเป็นพลาสติกก็ได้คุณเป็น
อืม
flex ก็ได้ถูกป่ะโลโก้ของชุดไอเนี่ยเป็น
อืม
transfer เป็นพลาสติกอะของเกรด player
อืม
ของเกรดแฟนบอลเป็น
ครับ
flex ธรรมดาสกรีนก็ได้แต่
เออ
ขอให้มันเป็นแบบในแนวทางเดียวกัน detail เดียวกันอะไม่ใช่แบบว่าของแฟนบอลแม่งลายอย่างกังปก
<chuckles>
มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อก็ย้วยด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ เออ เอาง่ายๆไม่ต้องมาเชื่อเราสองคนก็ได้ไปลองอ่านคอมเมนต์ในข่าวเกี่ยวกับทีมชาติไทยอะ
ใช่ ใช่
ข่าวเปิดตัวเสื้อเนี่ยทั้งเพจวาริกเพจนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับบอลไทยอะไปอ่านเลยครับแล้วผมว่าคอมเมนต์น่าจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าคนไม่ชอบเยอะกว่าคนชอบเออเอางี้ดีกว่า
ก็ฝากเป็นการบ้านสำหรับชุดต่อไปคือถ้านึกอะไรไม่ออกเบอร์โทรมีอยู่ในบอลอินคานะครับหรือทัก inbox มาในเพจให้ผมช่วยเป็นดูแลการตลาดให้ไหมแบบว่าเอ้ยครั้งหน้าจะเอายังไงดี
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เบอร์เขาโทรมาได้แต่ว่าวอริกไม่โทรเป็นทนายโทรไหมรับไหม
<laughs> อ่ะก็นั่นก็เป็นแม็กนั่งดูตู่นั่งด่านะครับฝากไว้อยากให้มันดีครับไม่อยากให้คนคอมเมนต์เสื้อทีมชาติไทยนะครับมันเป็นเสื้อที่แฟนบอลต้องเข้าถึงได้ง่ายๆอะไรทุกอย่าง
อืม
everything ต้องง่ายๆนั่นคือแม็กนั่งดูตู่นั่งด่าในวันนี้นะครับแป๊บก็ใครที่มีตังค์มีทุนทรัพย์ก็ไปซื้อเสื้อเอานะฮะผมส่วนตัวผมก็ใส่อันเก่าไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กรอบเหมือนกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
ถูกต้อง ครับ เออ เออ
EP หน้านะฮะกับเรื่องราวอะไรไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆคือนั่งด่าเดียว
ด่าอย่างเดียวชมน้อยมากรายการเราอะเออทัวร์จะลงหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ๊ย
ก็ชมเปาเบิร์ดไปแล้วยอดไม่ดีไงชมเปาเบิร์ดไปโอ้ยอดคนดูหลักพันโอ้ไม่ดี
เออชมแล้วยอดไม่ขึ้น เออด่าดีกว่าด่าดีกว่าน่าจะมีหมื่นมีแสนอะเออ
ด่าดีกว่าด่าดีกว่า
<chuckles>
<laughs> เอานี้ลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ